ตั้งสปริงเกอร์ไม่ถูกว่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เปิดไปไหนพี่โจ้
ชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ ลูกพี่ๆน้องๆรอสักแป๊บไอ้ตัวนั้นน่ะเหรอ
ตัวนี้เปิดไปทางไหนเนี่ย
ตัวนั้นก็คือวาล์วตัวนี้ มันไม่ใช่ เออก็มันก็ใช่ก๊อกนั้นอยู่แหละ
จะไปนู่นน่ะ
ไปนู่นก็เปิดตัวนู้น
ตัวนี้
วันนี้มากรอกน้ำที่ โซลาร์เซลล์ครับ นี่นะครับกำลังกรอกอยู่ ส่วนแฟนเขาก็ ระบายไปทาง นู้น ถึงที่เก็บน้ำเขาน่ะ แล้วก็เขาก็จะไป รดน้ำต้นไม้ข้างหลัง เพิง ก็ตรงนู้นอีกนะ คงจะเข้าใจนะครับที่บอกไว้ตรงนู้นตรงนี้ <laughs> แล้วเราก็มาคอยดู เจ้าน้ำนี่ก่อนเดี๋ยวถ้ามันเป็นเต็มมันจะ ลดหก บนรถเนี่ย แบบครั้งเมื่อกี้เนี่ยที่ผมทำไปเนี่ยหก เดี๋ยวผมจะโดนอีก รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นิดนึง ใกล้จะเต็มแล้ว3 ถังแล้วก็อีก2 แกลลอน เพื่อจะเอาไปเติมที่ แปลงยาง กำเป็นแปลงนู่นครับไว้ผสมกับน้ำกรดไว้ หยอดยางให้ ยางแข็งนะครับ ใกล้จะเต็มละ แป๊บนึง
ตัวไหน
นู่นวาล์วตรงนู้นน่ะ น้ำมันถึงจะไปข้างหลังบ้านนู้น ต้องวาล์วตรงนั้น หลายแบบเลยเขาทำท่อน้ำซิกแซกมากมันก็ จะเปิดทีมหลายวาล์วเปลืองคิดแล้วเปลืองเงินนะ เปลืองเงินเข้ามากกว่าดูแล้ว มันการต่อน้ำเขามันไม่เป็นระบบอะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ตรงนี้เห็นวาล์วที่ เห็นตรงนี้ครับ นี่คือจะมาพวกนี้ไปนี่ไปนี่ แล้วจะไปนี่ไปนี่ เนี่ย นี่ที่เนี่ยที่ว่าสายจะไปต้นมาทางนู้น แล้วตรงนั้นนะความจริงไม่น่าทำเลยทำตัวนี้ก็หมดเรื่อง เนี่ยไม่ต้องมาเดินท่อมาอีกท่อหนึ่ง เพื่อจะไปโน่นอีกแทนที่จะใช้อันเนี้ยสายเนี้ย แล้วทำวาล์ววิ่งไป ก็งงอยู่เหมือนกัน ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานสะอาด มัน ข้อดีเนี่ย มันดีมากเลยดีเยอะเลย ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียว โซลาร์เซลล์เนี่ย ข้อเสียมันก็คือผมจะบอกให้ว่ามันคืออะไร ก็มันคือเงินไม่มีเลยครับ ครับผม ถ้าเงินมันมีมันไม่ยากหรอก ติดตั้งเมื่อไหร่ก็ติดตั้งได้ข้อเสียมันอย่างเดียวกันนั่นแหละ ถ้ามี เงินน่าจะแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะดูต้นทุเรียนเขาด้วย ถ่ายให้ดูข้างหลังบ้าน ดูว่าน้ำมันจะมาไหมที่เปิดให้สักครู่นี้ อ้าวเนี่ยแหละ มาแล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แต่มันไม่ ไหลก็ไม่เท่าไหร่ นี่ครับเห็นไหมครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่นี้ว่า ปัญหามันอยู่ว่าเขาต่อท่อไม่ได้ระบบ พูดง่ายว่าต่อไม่สวยเลยอะ ต่อระบบน้ำไม่สวย ถ้าเป็น งานใหญ่ๆถามว่า ถึงราคาจะถูกๆก็จริงนะแต่ถ้าไม่สวยนะถ้าเป็นผม ผมก็ไม่โอเคอะ ไปนะน้ำมา ไปแล้วมาแล้ว ขอให้ไปดูไหนอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วก็กดติดตาม ให้ด้วยครับจะได้ใครกดติดตามให้ก็ได้รวยรวยรวยเฮงปังปังปังเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ โสมต้นไม้หน่อยสวยๆครับสวัสดีครับ